นิยายรักเรื่องแค้นบริสุทธิ์ บทนำ นี่มันเกิดอะไรขึ้น พันประวี หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ถูกมัดมือมัดเท้า ร่างกายของเธอเปลือยเปล่าบนเตียงนุ่ม เธอถูกปิดปากด้วยเทปกาวและตอนนั้นเธอ เธอพยายามเพ่งมองไปรอบๆ ห้องสีส้มดูสบายตา ห้องของใครกัน เธอเห็นรูปภาพของชายคนหนึ่ง ใบหน้าดูคุ้นๆ เป็นเด็กหนุ่มอายุคงไม่เกิน ยี่สิบ ปี เขามีรอยยิ้มที่สดใส เธอขมวดคิ้วจำได้คลับคล้ายคลับคลา ชายคนนี้เคยมาหาเธอที่ทำงานหลายครั้ง และอ้างว่าเธอบอกให้เขามาพบ ไม่นะ เธอไม่เคยให้ใครมาพบ เขายังบอกเธอว่า เธอบอกกับเขาเองว่าเธอต้องการจะมีเซ็กกับเขา ไม่ เธอปฏิเสธ และด้วยความโมโหที่เขาพูดไม่รู้เรื่อง เธอจึงเรียกรอปอภอมาช่วยพาผู้ชายคนนั้นออกไป แล้วตอนนี้ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ ประตูห้องถูกเปิดออกอย่างรุนแรง เงาร่างของใครบางคนตัวใหญ่ ตัวของเขาใหญ่โต สวมไอ้โม่ง เขายืนมองเธอ เธอตื่นตระหนก และเห็นสายตาของเขา สายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม สายตาที่ระคนหื่นกระหาย เธอน้ำตาร่วงเพราะ ทั้งอาย ทั้งรู้สึกตัวว่าเธอคงไม่รอดออกไปแน่ๆ มือหนาหยาบยื่นมาจับข้อเท้าของเธอแล้วกระชาก กระชากเธอมาที่ขอบเตียงก่อนที่เธอจะถูกถอดเชือกที่ข้อเท้า เธอร้องไห้สะอื้นเมื่อมันเพ่งพิศเธอ มันไม่ยอมออกเสียง เธอดิ้นและพยายามถีบเท้าแต่ทำไม่ได้ เธอไม่สามารถสู้แรงของมันได้ในที่สุด มันก็หยิบยื่นบทรักอันแสนรุนแรงให้เธอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าทำไม เธอทำอะไรผิด เขาแค้นเคืองอะไรเธอ ทั้งที่ชายคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กชายคนนั้นเสียหน่อย คนที่ขอมีอะไรกับเธอ จนเธอต้องเรียกรอปอภอมาไล่ออกไป แล้วชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอเล่า จะต้องทำอย่างไรต่อไป ในเมื่อชายคนนี้ได้พรากพรหมจรรย์ของเธอไป โดยที่เธอไม่มีหน้าไปสานสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มของเธอได้อีกต่อไปแล้ว และไม่รู้ว่าเธอผิดด้วยเรื่องอะไรที่เขากล่าวหา นี่ล่ะค่ะ บทนำเรื่องแค้นบริสุทธิ์นะคะ ฝากติดตามผลงานของ Anutta เรื่องนี้ด้วยนะคะ คนที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวตาอาจจะลงเลยในวันนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ